ติดตามความเสียหายซึ่งเกิดขึ้นจากภัยธรรมชาติในต่างประเทศกันบ้างนะคะวันนี้ค่ะที่ตุรกีนั้นเกิดเหตุแผ่นดินไหวถึง2ครั้งในเวลาห่างกันเพียงแค่3นาทีและเบื้องต้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มถึง6รายบาดเจ็บอีกไม่ต่ำกว่า300รายด้วยกันส่วนถ้าไปดูตัวเลขผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงเมื่อวันที่6กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขณะนี้เพิ่มเป็นกว่า 47,000 คนและนี่แหละค่ะคือภาพเหตุการณ์ขณะที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงในจังหวัดฮาเตของตุรกีเมื่อคืนที่ผ่านมาครั้งแรกเนี่ยวัดความรุนแรงได้ขนาด 6.4 ศูนย์กลางอยู่ที่เขตเดฟนีลึกลงไปใต้ดิน 16.7 กิโลเมตรจากนั้นห่างกันเพียงแค่3นาทีค่ะเกิดเหตุแผ่นดินไหวอีกครั้งขนาด 5.8 ศูนย์กลางแผ่นดินไหวอยู่ในเขตซามันดักลึกลงไปประมาณ7กิโลเมตรแล้วก็มี after shock ตามมาอีกไม่ต่ำกว่า30ครั้ง ขณะที่ซีเรียซึ่งมีพรมแดนติดกันก็รับรู้ได้ถึงแรงสั่นสะเทือนรวมถึงเลบานอนและอียิปต์ โดยล่าสุดนะคะมีผู้เสียชีวิตจากเหตุแผ่นดินไหวรอบใหม่นี้6คนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกกว่า300คน ส่วนความคืบหน้าเหตุการณ์แผ่นดินไหวตั้งแต่วันที่6กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายอดผู้เสียชีวิตทั้งตุรกีและซีเรียเพิ่มขึ้นเป็นกว่า 47,000 คนสิ่งปลูกสร้างพังเสียหายอีกมากกว่า 380,000 หลังใน 11 จังหวัด ส่วนสถานการณ์ในพื้นที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการเก็บกวาดซากปรักหักพังจำนวนมหาศาลหลังปฏิบัติการในการค้นหาผู้รอดชีวิตได้ยุติลงแล้ว ส่วนสถานการณ์พายุไซโคลนเฟรดดี้นะคะซึ่งเป็นไซโคลนระดับ 5 แล้วก็เป็นระดับสูงสุดลูกแรกของปีนี้ที่เคยมีกำลังแรงสูงสุด 260 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและได้อ่อนกำลังลงมาอยู่ที่ระดับ 4 ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและจะลดระดับเป็นระดับ 3 ก่อนจะไปขึ้นฝั่งพัดถล่มใน 3 ประเทศทางตอนใต้ของทวีปแอฟริกาโดยจะไปขึ้นฝั่งที่มาดากัสการ์ 21-22 กุมภาพันธ์จึงทำให้ทางการได้ออกคำเตือนเรื่องของฝนตกหนักและคลื่นลมในทะเลที่แรง ส่วนที่มอริเชียสค่ะได้มีการรายงานว่าเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักแล้วก็เริ่มเกิดน้ำท่วมแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้โดยในพื้นที่มีลมกระโชกแรงทำให้ต้องปิดสนามบินและตลาดหุ้นพร้อมกับการออกคำเตือนเกิดคลื่นพายุรุนแรงซัดฝั่งหรือว่า Storm Surge ก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมบนฝั่งได้ก็มีการประกาศให้ประชาชนอยู่ห่างจากบริเวณชายฝั่ง ซึ่งพายุไซโคลนเฟรดดี้นี้จะเคลื่อนตัวต่อไปยังโมซัมบิกภายใน 24 กุมภาพันธ์จะทำให้มีคำเตือนซึ่งอาจจะก่อให้เกิดน้ำท่วมและฝนตกหนักในพื้นที่ ส่วนที่นิวซีแลนด์ค่ะหลายพื้นที่ซึ่งได้รับผลกระทบจากไซโคลนแกรเบียลยังคงมีคำเตือนจะเกิดฝนตกหนัก 23-25 กุมภาพันธ์นี้ ซึ่งพายุไซโคลนแกรเบียลนี้ได้ถล่มภูมิภาคทางเหนือสุดของเกาะเหนือเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาสร้างความเสียหายเป็นบริเวณกว้างแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 11 คน ประชาชน 13,000 คนไม่มีไฟฟ้าใช้และอีก 1,300 คนต้องอาศัยอยู่ยังศูนย์พักพิงฉุกเฉิน ทางกรมอุตุนิยมวิทยาของนิวซีแลนด์ค่ะได้เตือนว่ามีโอกาสจะเกิดฝนตกหนักในระดับอันตรายต่อเนื่อง 23-25 กุมภาพันธ์ เนื่องจากสภาพอากาศที่แปรปรวนและทำให้หลายภูมิภาคได้รับผลกระทบ ส่วนภาพต่อไปนี้ค่ะเป็นภาพระดับน้ำในคลองหลายสายในเมืองเวนิสเมืองท่องเที่ยวชื่อดังของอิตาลีซึ่งลดลงต่ำกว่าระดับปกติ จนกระทั่งเรือกอนโดล่าซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองต้องมีการจอดนิ่งอยู่บนพื้นคลองที่แห้งไม่สามารถล่องเรือในคลองได้ กระแสน้ำที่ลดลงต่ำกว่าระดับปกติเกิดจากหลากหลายปัจจัยค่ะทั้งเรื่องของฝนทิ้งช่วงความกดอากาศสูงและกระแสน้ำในทะเล ส่วนกลุ่มสิ่งแวดล้อมได้รายงานนะคะว่าขณะนี้แม่น้ำแล้วก็ทะเลสาบทั่วอิตาลีกำลังขาดแคลนน้ำอย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่ทางภาคเหนือของประเทศ แม่น้ำที่เป็นแม่น้ำสายยาวที่สุดของอิตาลีที่มีต้นน้ำมาจากเทือกเขาแอลป์ขณะนี้ระดับน้ำน้อยกว่าปกติในช่วงเวลานี้ของปีถึง61%ค่ะ ขณะที่ภาพถ่ายดาวเทียมทะเลสาบกาดาทางเหนือของอิตาลีพบว่าระดับน้ำลดลงต่ำสุดจนมองเห็นลักษณะของก้นทะเลสาบสามารถใช้เป็นทางเดินจากบริเวณชายฝั่งของทะเลสาบไปจนถึงเกาะซานไบอาจิโอซึ่งเป็นลักษณะเกาะเล็กๆที่ตั้งอยู่ในทะเลสาบแห่งนี้ได้ สภาพอากาศที่แห้งแล้งติดต่อกันหลายสัปดาห์ในช่วงฤดูหนาวก็สร้างความหวั่นวิตกว่าอิตาลีจะต้องเผชิญกับภัยแล้งรุนแรงอีกครั้งในฤดูร้อนปีนี้หลังจากที่เพิ่งเผชิญภัยแล้งหนักที่สุดในระดับสถานการณ์ฉุกเฉินเมื่อฤดูร้อนปีที่แล้ว แล้วก็ที่ผ่านมาเทือกเขาแอลป์ก็มีหิมะตกไม่ถึงครึ่งหนึ่งของปริมาณหิมะตกในระดับปกติด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการ TNN ข่าวดึกนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ด้วยนะคะ เพื่อที่คุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ